เคยได้ยินไหมว่าคนเก่งอาจชนะเร็ว แต่คนวางแผนอาจชนะไกล วันนี้ฉันจะเล่าเรื่องที่เข้ากับประโยคนี้มาก เรื่องนี้ชื่อว่า เต่าทองกับกระต่ายเงิน แข่งสะสมทรัพย์สิน ในป่าใหญ่เขียวชอุ่มที่มีแม่น้ำใสไหลผ่าน มีสัตว์สองตัวที่ทุกคนรู้จักดี ตัวแรกคือกระต่ายเงิน รวดเร็ว ฉลาด มีความสามารถสูง และเต็มไปด้วยความมั่นใจ อีกตัวคือเต่าทอง ช้า สุขุม แต่มีสายตาที่มองไกลเกินกว่าวันนี้ วันหนึ่งทั้งสองนั่งคุยกันริมแม่น้ำ กระต่ายเงินพูด พลางยิ้มกว้าง เรามาแข่งกันไหม ใครสะสมทรัพย์สินได้มากกว่าใน ยี่สิบ ปี เต่าทองหัวเราะเบาๆ ฉันอาจช้า แต่ฉันมีแผน การแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายเงินหางานมากมาย ทำเงินได้เร็ว เขาวิ่งรับจ็อบใหม่ๆเสมอ พอได้เงินมาก็มองหาของรางวัลให้ตัวเอง รถคันใหม่ บ้านหรู เสื้อผ้าแบรนด์ดัง อาหารมื้อหรู และงานปาร์ตี้ที่ทุกคนอิจฉา ในสายตาคนรอบข้าง กระต่ายเงินคือดาวเด่นของป่า ส่วนเต่าทองชีวิตเงียบกว่า เขาหาเงินได้ช้ากว่า แต่เขาแบ่งเงินชัดเจน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อหุ้นไว้ระยะยาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อทองไว้กันความเสี่ยง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฝากธนาคารเอาดอกเบี้ย และใช้จ่ายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับชีวิตประจำวัน ปีแรกๆ กระต่ายเงินดูชนะขาด ทุกคนชื่นชมเขา อิจฉาเขา เต่าทองเดินผ่านไป ใครๆก็แทบไม่สนใจ แต่ปีที่ห้า กระต่ายเริ่มเหนื่อย ของใหม่ๆที่ซื้อมาก็เริ่มเสื่อม ต้องซ่อม ต้องเปลี่ยน ค่าใช้จ่ายต่อเดือนสูงขึ้นเรื่อยๆ เต่าทองยังคงเดินช้าๆ แต่เขาเริ่มเห็นเงินปันผล เงินที่เขาลงทุนไว้ค่อยๆโตเงียบๆ เหมือนรากไม้ใต้ดินที่รอวันแตกหน่อ ปีที่สิบ กระต่ายต้องกู้เงินเพื่อรักษามาตรฐานชีวิต เต่าทองใช้เงินที่ลงทุนเพิ่มต่อยอดมากขึ้น ปีที่สิบห้า กระต่ายเริ่มนอนกังวลกลางคืน หนี้ก้อนโตเกาะหลัง เต่าทองเริ่มถอนเงินปันผลบางส่วนมาใช้ เขามีรายได้ที่ไม่ต้องลงแรงเพิ่ม แค่ปล่อยเวลาและการวางแผนทำงานแทน ปีที่ยี่สิบมาถึง กระต่ายยังต้องทำงานหนัก เหนื่อยกว่าตอนหนุ่มเพื่อจ่ายหนี้และรายจ่ายรายเดือน ส่วนเต่าทองเขาเลิกทำงานแล้ว แต่กลับมีชีวิตที่ไม่ขาดอะไร เงินที่เขาเคยปลูกไว้ให้ผลตอบแทนพอให้ใช้สบายๆ วันหนึ่ง กระต่ายเงินเดินมาหาเต่าทองนั่งลงข้างๆ พูดเสียงแผ่ว ทำไมเธอถึงรวยกว่า ทั้งที่ฉันหาเงินได้มากกว่า เต่าทองยิ้มอ่อนโยน มองแม่น้ำที่ไหลเรื่อย เพราะฉันเอาเงินไปซื้อของที่สร้างรายได้ ส่วนเธอเอาเงินไปซื้อของที่หมดค่าเมื่อเวลาผ่านไป คำตอบนั้นตกลงไปในใจของกระต่ายเหมือนหยดน้ำที่กระทบผิวน้ำ เขาเงียบไปนานก่อนพยักหน้าช้าๆ ข้อคิดจากเรื่องนี้คือ การหาเงินได้มากไม่ได้การันตีความมั่งคั่ง สิ่งสำคัญคือเราจะใช้เงินนั้นเพื่อสร้างรายได้เพิ่ม หรือปล่อยให้มันหายไปกับการใช้จ่ายที่หมดค่า บางครั้งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ใครถึงเส้นชัยก่อน แต่อยู่ที่ใครยังยืนหยัดอยู่ได้ในวันสุดท้าย โดยไม่หมดแรงไปก่อนเวลา ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณฉุกคิด ลองติดตามช่องไว้นะ ฉันยังมีอีกหลายเรื่องราวที่อาจช่วยเปลี่ยนมุมมองการเงินของคุณ ในแบบที่ไม่เร่งรีบ แต่ลึกและยั่งยืนกว่าที่คิด